สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งไทย ฝั่งลาว และทางต่างประเทศก็ดีเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับช่องสาวอรเซโนคนหากิน พบกับบรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง ดอกผักขี้เหล็ก สระเฮือนสาวอรเองเนาะ อันนี้เนาะ บรรยากาศ เต็มไปด้วยต้นไม้ธรรมชาติเนาะ การเก็บเกี่ยวข้าวนาปีก็ได้สำเร็จเสร็จสิ้นเนาะ ข้าวก็ล้มนอนพี่น้องเอ้ย เกี่ยวกว่าสิแล้ว สาวอรมาวันที่ 31 เนาะ แล้วก็เริ่มเกี่ยวข้าววันที่ 4 เนาะ อันนี้มันบ่งามเนาะ ข้าวมันงัวกินแน่พี่น้อง มันเป็นข้าวมะลองต่องแต่ง ก็เลยบ่ได้เกาะเอาเลยเนาะ ปะไว้ให้นกให้หนูกินเนาะ เกี่ยวแล้วแล้ว สำเร็จเสร็จสิ้นข้าวนาปีปีนี้ บรรยากาศเย็นสบาย มีแต่ไฮ่ใหญ่ๆ พี่น้อง ข้าวก็งามแฮงปีนี้นะ ฝนดีเนาะ บ่ว่าสิเป็นแต่ข้าวทางนี้ ข้าวทางอื่น บ้านอื่น เมืองอื่นก็สิงามคือกันพี่น้อง ไว้เป็นผ่อนยาวเลย เกี่ยวบ่ได้สางได้ คันสางเอาเลยแบบเฮาพาดคือแต่กี้เนาะ เฮาใช้คนพาดเอาตีเอานะพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็ทันสมัยขึ้นมาหน่อยหนึ่งเนาะ มีรถปั่น เกี่ยวบ่ได้สางเลย เกี่ยวแล้วก็วางวางวาง มันก็เลยไวเนาะ ยังใช้คนเกี่ยว แต่บ่อนอื่น บ้านอื่นเพิ่นอาจสิมีรถเกี่ยวแล้วเนาะพี่น้อง แล้วแล้ว สาวอรก็มาแต่เฮ็ดเวียกทางนั้น ก็พอดีมาลุยเวียกทางนี้ซอยลูกเนาะ พอดีมื้อวันเสาร์วันอาทิตย์ลูกพักโรงเรียนก็เลยบุกซอยกัน แล้วพอดีพี่น้อง สองมื้อ อีต้นลูกเนาะ ลูกเพิ่นก็เข้าโรงเรียนพี่น้องเอ้ย ลูกสาวอรก็ยังน้อย ม.5 ผู้หญิงคนกกก็ ม.5 แล้วล่ะ คนกลางก็ 12 ปีเนาะ 12 ปี ม.1 คนน้อยก็ 8 ปีอยู่ ป.3 เอื้อยก็ ม.5 ก็ 14 ปีปลายพี่น้อง สิ 15 แล้วแหละ อีกเดือนหน้าเดือนฮือก็สิเต็ม 15 ปี บรรยากาศข้าวก็สิวางไว้แบบนี้แหละพี่น้อง วางในตอเฟืองเลยเนาะ โอ้ย มีแต่ขุมแต่บ่อ บรรยากาศ เกี่ยวไฮ่นี่แล้วเมื่อยแฮงพี่น้อง นอนเลยเด้ ก็เกาะไปตามลายมันเลยเนาะ มันนอนไป ข้าวงามหลายปีนี้พี่น้อง เบิ่งฮวงข้าว ແຕ່ແຖວນີ້ມັນເປັນນາບັນໄດເນາະພີ່ນ້ອງ ມັນເປັນແບບວ່າຕ່ຳໆໆໆລົງ. ຕອນຍາມດຳກະບໍ່ມີນ້ຳນີ້ກະດູດນ້ຳໃນໜອງຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ດູດແລ້ວກະໄຫຼລົງມາເນາະ. ມັນເປັນນາຂັ້ນໄດຫັ້ນນະ ມັນກະງ່າຍແດ່ເນາະ. ຂຸດຄັນນາ ຂຸດໆ ແລ້ວກະໃຫ້ມັນໄຫຼລົງມາ ໄຫຼລົງມາ. ບັນຍາກາດລອບໆ ນາຂັ້ນໄດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂອບຄຸນເດີ ຂອບຄຸນທຸກກຳລັງໃຈທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມມາເບິ່ງຄລິບ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆ. ບັນຍາກາດ ສຽງນົກສຽງໜູຮ້ອງແຊວໆ. ມື້ອື່ນສາວອອນກໍຊິໄດ້ເດີນທາງກັບປະເທດເພື່ອນບ້ານແລ້ວເນາະ ຊິໄດ້ເດີນທາງກັບແລ້ວ. ມາກໍຕ່າງຊ່ອຍລູກເລີຍພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ໄປໃສ ກ່ຽວແຕ່ເຂົ້າແຕ່ນ້ຳ ເຮັດວຽກເຮືອນຊ່ອຍລູກ ເບິ່ງລູກ ເພາະວ່າຄົນເຮົາມັນກະຈາກ ເຮົາຈາກໄປເນາະ ຈາກໄປເຮັດງານຫາເງິນກໍເພື່ອລູກຫັ້ນນະ. ມາແລ້ວກໍຢູ່ນຳລູກ ໃຫ້ຄວາມອົບອຸ່ນລູກ. ຂອບຄຸນກຳລັງໃຈທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງເດີພີ່ນ້ອງ. ຈັ່ງໃດກະຂອບຄຸນຫຼາຍໆ. ຂໍໃຫ້ພີ່ນ້ອງມີສຸຂະພາບແຂງແຮງເນາະ. ບັນຍາກາດຍາມນີ້ກັບອາກາດກໍປ່ຽນແປງແຫຼະ ຮັກສາສຸຂະພາບກັນນຳເດີພີ່ນ້ອງ. ຜູ້ໃດທີ່ຍັງເຮັດວຽກເຮັດງານກະສູ້ໆ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ.